ขขอกราบอารัธนาเจ้าค่ะโออมหอดถ้ามันนักมวยบริวายคู่เลยมันนักมวยกับข้นตอยบนเวทีเลยเนี่ยนักสแสดงต้องแทงต้องสู้ อยู่นนิ่งแต่ไม่นิ่งแบบกบเข้าไงไว้ติงด้วยสติปัญญาเออเดินทางมาหลายกิโลหลายรอบมากทางรัดประสันสัตว์ขบปาเหมืออตืออุตือสุดสิทธ์กักขนาดอย่าบทาาัท่านเวล่าสิยังท่านเวลาาย่ดอกอยับัท่านใจมันเงี้ยสโอ พระบาทท่านใจคณะคุบาอาจารย์เพิ่นทุ่มนังแล้วทุ่มนังแล้วทุ่มนังแล้วทุม่มแล้วอยู่พล,ลาทุระนาทีคุบาอาจารย์สองตลบสามตลบเมืองเมืองหนึ่ง,งใครมาหอดบัดนางปลอกลงบ้านใดเออเขาของน้ำของทาบัวท่านใดเปลี่ยนเก่าเปลี่ยนใหม่แล้วกัน น่งหุ่มกับอะไะเออเวลาวรสันดอกไปยกบ,บวชด,ดนลปินสีหรอวะเขายองไว้ใส่ใ่หรอใส่ลงไปโรดวะนีออ่ติดบังยองเขายองไว้ใส่สใส่ครับมันใส่ตเขาเจ้าลายบเงขาเจ้าใส่ขึ้นซะวาเนี้ยสมควรกระบวนการบวชด,ด้านเขาใส่กิดูอะไรเนาะ อันนี้ก็ว่าไปตัวน,นี้ว่ามากมงเฮ้าไปเน,น,นา,า,าะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสมหาสัมพุทธสาะนาวาละโอกาสบัดนี้ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมคารวะแด่คุณพระรัตนตรัยคุณพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันคุณพระอรหันตเจ้าทุกๆพระองค์ผู้ทรงฤทธิ์ทรงเดชทรงเหตุทรงผลทรงเมตตาบรารมีทรงววาซึ่งคุณงามความดีบริสุทธิคุณอันร้ำเลิศ อันประเสิดด้วยอริยคุณอันเป็นเนื้อนาบุญแห่งมอนหมูเวนยสัตว์ทั้งหลายทุกทวนหน้าในวาระโอกาสนี้ตัวกับผมขอนอบน้อมคาราบแดบพระคุณแห่งพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระบุรพาจารย์ผู้ประเสรดลด้วยบุญคุณคือพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดปิสโสพรามท่านเจ้าคุณพระราช ปารยตยากรแล้วขออนุโมทนาอนุญาตจากท่านพระครูวิวิตอรัญญธ,ธรรมจะอาวาสวัดวัดปาธรรมวิเวกบ้านดอนหอตำบลข้าวสารอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดอราชธานี และขอโอกาสอนุญาตต่อมูคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์เจ้าทั้งหลายที่มารวมกันอยู่ณสถานที่แห่งนี้อันมีคณะครูบาอาจารย์พระอาจารย์กรรมอาจารย์ปกกรรมและคณะท่านผู้เข้ามาอยู่ประพฤติวัฒนารวิทีประกอบคุณงามความดีถือข้อวัดข้อปฏิบัติ พัฒนาจิตใจกายวาจาของตนและบุคคลทั้งหลายอันมีคณะผ้าขาวเม่สีผู้ใจดีใจประเสริฐใจลำเลิศด้วยศีลด้วยธรรมด้วยเจตนาศรัทธาเริ่มใสใจบุญ ได้เข้ามาค้ำจูนพระพุทธศาสนารักษาจริตที่คองทํานองประเพณีตันติวัตนธรรมอันประเสริฐในพระธรรมไปนของพระาศาสดาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันนี้มูคณะพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พุทธบริษัททั้งสี่ภาคขาแม่สีทั้งปวง ได้มารวมกันอยู่ณสถานที่ที่วัดป่า,าวัดป่าธรรมวิเวกเป็นสถานที่ที่ประพฤติธ,ธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรเรียนพระก,กรรมาฐานสร้างผลงานอันดีสร้างบุญบรารมีให้เกิดบำเพ็ญสิ่งที่ประเสริฐให้เกิดมีในกา,ย,ายในใจ ในส่วนนี้และส่วนรวมนั้นก็คือเรียกว่าเรามารวมกันให้เป็นผูกแผ่นแน่นหนาถาวรในพระธรรมคำสอ,สอนของพพุทธเจ้ามารวมกันเป็นผู้ผนึกกำลังอันสำคัญในทางพระพุทธศาสนามารวมกัน เพื่อให้เป็นกิรยาการภาพพจน์บทบาทใน,ส,น,ทนส่วนที่เป็นส่วนที่เป็นส่วนรวมส่วนสังคมส่วนภายนอกบง่งบอกออกถึงซึ่งความสามารถีดีงามมีน้ำใจไหลหลั่งเข้ามาสู่สถานที่ที่ท่านพระครู บิตอญญาจารย์รมเพื่อนได้กระทาบําเพ็ญไว้นานับประการทั้งส่วนที่เป็นาศาสนสถานวัตถุเสนาสนะพร้อมทั้งป่าดงพงดอนในสถานที่แห่งนี้ตลอดทั้งที่อยู่อาศัยเรียกว่าเสนาสนะพร้อมทั้งปัจจัยทั้งสี่นานับประการท่านได้กระทาบําเพ็ญไว้อย่างดี สถานที่ที่ประกอบกิจการงานบุญกุศลคุณงามความดีสถานที่ที่ไหว้พระสวดมนต์โดยโยมกลมนั่งสมาธิทำรรวิปัสสนาภาวนากรรมาฐาน ท่านได้ใช้สติใช้ปัญญาใช้วิชาวความรู้ความสามารถบทบาทนานันบประการทั้งส่วนกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาวิชาวความรู้ที่ไม่อยู่ในตัวในตนในสมองในใจทุ่มเทอุทิศต,ต่อพระพุทธศาสนาและอุทิศต่อมวลหมู่มหาชนคนทั้งปวงตลอดทางคณะพระสงฆ์องค์เจ้า ได้มารวมกันณสถานที่แห่งนี้มาจากหลายถิ่นหลายที่หลายพี่หลายน้องหลายพ่อพ้องหลายท่านหลายคนแต่แต่ละท่านแต่ละท่านแต่ละรูปแต่ละนามมาจากหลายตำบลหลายอำเภอหลายจังหวัดหลายภาคแต่ก็มารวมกันอยู่ณสถานที่ที่สถานปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียรเรียนพระกรรมฐาน มาสร้างผลงานอันดีมาทำความสามารถขีดีงามทั้งกายทั้งวาจาทั้งใจทั้งการประพฤติปฏิบัติข้อวัดจิตจวัดอันใดๆที่ท่านพระครูท่านได้ตั้งไว้แล้วหมู่คณะครูบาอาจารย์ที่มาจากทางวัดเก่าบ่ลูกศิษย์ลูกหาลูกพระลูกสงฆ์ของหลวงพ่อท่านพระครูภาวานาจิตจรทรหลวงตาบัดเก่า ท่านก็ได้ส่งบรรดาคณะครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์มหาหรือครูบาอาจารย์ท่านพระอาจารย์สมุทัไทยหมู่คณะพระสงฆ์มารวมกันดูณนะสถานที่แห่งนี้เพื่อเพิ่มเติมเสริมกำลังหนุนจูนกำลังใจให้แก่ท่านพระครูบุญเลิศหรือบัพระครู มบวิตอรัญญธรรมเหล่านี้เป็นต้นมาแต่ละท่านแต่ละคนมาด้วยเจตนาศรัทธาน้ำใสใจบุญมาแล้วจากถิ่นที่ใดๆก็แล้วแต่เมื่อมาสู่อยู่ณสถานที่ที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญคุณงามความดีท่านเหล่านี้ก็มีจิตสำนึกรู้สึกคุงถึงคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ จิตใจจำนงมุ่งหมายถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาจริยบูชาปฏิปฏิบูชาน้อมใจบูชาคุณพระรันตนไยคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยการทำความเข้าใจ มาบำเพ็ญคุณงามความดีมาสร้างบุญบรารมีทำความดีให้เกิดบำเพ็ญสิ่งที่ประเสริฐให้ให้เกิดมีในจิตในใจในอ,อารมณ์ดีนี้เป็นต้นแต่ละท่านแต่ละคนก็มีความมุ่งมั่นมุ่งหมายปรารถนาอยากได้สินอยากได้ธทมอยากได้บุญจะได้กุศลจะได้มรรคผลพระน,นิพพาน อยากมีความสุขเกษมสำราญเบิกบานใจเบิกบานจิตชิดชอบประกอบแล้วด้วยเจตนาศรัทธามาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อพ้องญาติมิตรญาติธรรมอาศัยพระธรรมคำสั่งสอนพระธรรมวินัยของบุพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์พยกมากามาเทศมาเสิเหตุบกผลทุกท่านทุกคนก็น้อมรับ คาราวะบูชาด้วยน้ำจิตน้ำใจคำนึงถึงพระธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสั่งสอนของพระราตร์สดาอันพวกเราหล่อท่านได้ภาคเพียรเรียนศึกษามาในส่วนที่เป็นปริยัติปฏิบัติและมาสู่ปฏิเวทเข้าสู่เขตแห่งอริยคุณบุญยิ่งบุญใหญ่บุญมากบุญหลาย ก็ได้การที่ว่ามาถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิปฏิบูชาคือการปฏิบัติธรรมจเจริญสม,มถกรรมาฐานจเจริญพระวิปัสสนากรรมาฐานอย่างคณะท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญอยู่มาหลายปีหลายวานแล้วหรือบางท่านบางรูป ก็บำเพ็ญมาหลายวันหลายสัป,ปดาห์หลายเดือนหลายปีหลายที่หลายสำนักหลายครูหลายอาจารย์มาทั่วประเทศไทยก็มีบางท่านบางคนบางท่านบางรูปบางพระบางสงฆ์ทั่วประเทศไทยหรือว่าทุด,ดงขวัตด่ปดงุงพงดอนเดินทุดดงก็มี หรือภาคเพลียนเรียนศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มีสื่อมีเสียงมีปฏิภาณบูหารมีอำนาจวิบัติสนามีบรารมีมีคุณงามความดีมีศีลมีธรรมได้ศึกษาได้ยินได้ฟังมาในส่วนที่เป็นปริยัติส่วนการศึกษาระกว่าคันตัดธุระบัดนี้มาสูนณะ สถานที่หันนิรียกว่ามาเจริญพระบิปัสนากรมฐา,านส่วนที่เป็นวิปัสนาธุระอันเป็นธุระที่เราเหล่าท่านที่ใฝ่ใจตั้งใจอยากพ้นทุกข์อยากพ้นวัฏตตสงสารอยากถึงซึ่งกระแสะแห่งมรรคผลพระนิพพาน ก็ได้อาศัยปฏิภาณการศึกษาที่เราได้เราเรียนมาศึกษามาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้ยินได้ฟังมาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้อ่านได้รู้ได้ดูเป็นตลบตำราในพระไตรปิฎกก็ดียอยกออกมาภาวนาปฏิบัติพัฒนาจิตใจกายวาจาของตนเราเหล่าท่านทุกคนมีความมุ่งมั่นมุ่งหมายดังนี้ ในการประพฤติปฏิบัติในการภาคเพียศึกษาในการภาวนาปฏิบัติอันบรรดาคูบาอาจารย์เจ้าต่งางเา่าใดหากว่าท่านผู้ใดได้รู้ได้เข้าใจได้รู้ได้ศึกษาได้ปฏิบัติมามากมามามากมานานรู้ วิธีแก้วิธีไขวิธีเอาชนะใจเอนสนะกิเลสข,ของตนก็สาธุขออนุโมทนาสาธุการด้วยแต่มาสู่ณสถานที่แห่งนี้หรือแห่งใดก็มาช่วยเกื้อกูลหนูผู้ที่ยังศึกษาใหม่หรือยังน่ไม่เข้าใจในการภาคเพียรเรียนภาวนาปฏิบัติ มาช่วยอุ้มชูมาช่วยเกื้อหนุนเป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างเป็นเลี่ยมอย่างเป็นตัวอย่างในทางที่ดีที่งามเช่นว่ามานำพาเดินจมกลมกำหนดในการเดินจมกลมมาพานั่งทำสมาธิภาวนาพากำหนดบทพระกรรมาฐานใน ลู่ล่างสังขารอันกว้องศอกจาวาหนาคืบนี้บางท่านบางรูปผู้บวทใหม่ผู้ศึกษาใหม่ยังไม่เข้าใจก็ได้อาศัยครูบาอาจารย์เหล่านี้ที่เคยภาคเพียรเรียนศึกษาภาวนามาแล้วผ่านมาหลายวัดหลายที่หลายปีหลายเดือนได้มาภาคเพียรได้มาเป็นกำลังใจซีแนะบอกแนะ ที่แนะบอกนำให้นำพาเดินจมกลมบ้างพากำหนดบ้างพานั่งสมาธิบ้างพากำหนดในการนั่งสมาธิบ้างหรือประครับประคองเวลาสภาวะอารมณ์จิตสภาวะอารมณ์กรรมฐา,านเกิดขึ้นบางท่านบางรูปก,ก็โลดผนหรือว่าบางท่านบางรูปก,ก็สภาวะอารมณ์ เกิดขึ้นหลายสิ่งหลายประการหลายอย่างหลายเรื่องไม่รู้วิธีจะแก้ไขจะไปอย่างไรจะกำหนดอย่างไรจะทำอย่างไรจะประพฤติปฏิบัติอย่างไรต่อไปก็ไม่เข้าใจก็ได้อาศัยผู้เก่าอาศัยครูบาอาจารย์ที่เป็นพระพี่เลี้ยงหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่นำพา ันมีท่านพระภูวิวิตย์อะไรจะทำเป็นต้นพร้อมทั้งคณะครูบาอาจารย์ที่มาจากทางวัดเก่าบอแล้วนี่ยเป็นต้นคณะท่านทั้งหลายเมื่อเวลาภาวนาปฏิบัตินั้นนะมันไม่เหมือนที่เราคิดที่เราอ่านตามตัวหนังสือมันไม่เหมือนที่เราคิดเราเดาเราคิดเราเดาเราคิดเรารู้ตามที่เราได้ยินได้ฟังมา บางเรื่องบางอย่างบางสภาวะบางท่านและบางคนไม่มันไม่เหมือนกันทําไมจะไม่เหมือนกันบุพเพจกตะบุญญตาบุญที่ทํามาในปางกองนั้นมันไม่เหมือนกันมีบุญเหมือนกันแต่ว่าบุญนั้นกรรมนั้นไม่เสมอกันความรู้ความเข้าใจก็ไม่เสมอกัน ความสลาดปัดเปลี่ยนชาติกวีดีงามก็ไม่เหมือนกันไม่เท่ากันการสลาดปัดเปลี่ยนรู้วิธีสลาดแตกสารนั่นก็ไม่เหมือนกันสภาวธรรมเหล่านั้นเหล่าใดที่เกิดขึ้นในขณะภาวนาปฏิบัตินั้นก็รู้ก็เห็นเหมือนกันแต่ไม่เท่ากันและไม่เหมือนกันทุกเรื่องทุกอย่างในสภาวธรรมเหล่านั้น เพราะบางท่านบางคนเคยเจริญสมถกรรมาฐานมาในพบก่อนปางก่อนในปีก่อนเดือนก่อนหรือบางท่านบางคนเคยได้ให้ยิ่งในการให้ทานยิ่งในการรักษาศีลยิ่งในการสวดมนต์เจริญสมถกรรมาฐานมันไม่เหมือนกันที่เนี้ยสภาวะอารมณ์เหล่าน,นี้ไม่เหมือนกันกิริยาสภาวะที่เกิดขึ้นในขณะที่ปฏิบัติ มันมีเหมือนกันแต่มันไม่เสมอกันไม่เท่ากันแต่สิ่งมันเหมือนกันเท่ากันเสมอกันนั่นคืออะไรเล่าคือกิริยาสัพมะทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นทั้งกายทั้งใจทั้งอารมณ์ภายนอกและภายในกายและจิตเนี่ยมันก็มีอยู่แค่เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปวนและกระดับไป หมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสุขหรือทุกข์ในสภาวะธรรมนั้นทั้งสุขหรือทุกทั้งสนุกหรือขัดข้องกระวนกระวายและสำลัสายสุขสงบร่มเย็นเป็นปีติปัตสัทธิสมาธิญาณฌานาวิปัสสนาญาณอะไรต่างๆ่างอานี้ อันนี้สุขเหล่านี้ก็ดีสุขในเหล่านี้ก็ดีก็ไม่ได้ตั้งอยู่ได้นานไม่ตั้งอยู่ได้นานทุกทั้งหลายทั้งปวงเวทนาทั้งหลายทั้งปวงด้เกิดขึ้นทั้งกายก็ดีทั้งจิตก็ดีเรียกว่าสภาวธรรมเหล่านี้ก็เหมือนกันไม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตั้งอยู่ไม่ได้นาน สรุปแล้วเรียกว่าทั้งสุขทั้งทุกข์ทั้งชอบใจทั้งไม่ชอบใจทั้งพอใจทั้งไม่พอใจทั้งดีใจทั้งเสียใจอันเหล่านี้เรียกว่าสภาวะธรรมส่วนที่เป็นกุศลส่วนที่เป็นอกุศลรวมลงแล้วเรียกว่า ตั้งอยู่ไม่ได้นานสักสิ่งสักอย่างสักอันทั้งกายทั้งจิตทั้งลูกธาตุนามธรรมที่เกิดขึ้นนะในกายเวทนาจิตธรรมเหล่านี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แปลปวนดับไปเป็นอย่างนี้อยู่แค่นี้จะสุขก็ดีทุกข์ก็ดีตั้งอยู่ไม่ได้นานเป็นอย่างนี้ตกเจือ,อนาจตกอยู่ในอำนาจของพัตลักษณ์คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตา